Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
พี่สื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติพร้อมแล้วนะครับ หลายๆคนขอแบบเลยนะฮะขอให้แบมถามคำถามนี้คำถามตัวแทนมาจากสาวๆครับเป็นยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับโอ้โหคนดังระดับเอเชียอย่างอีมินโฮนะฮะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Regional Brand Ambassador ของ Lazada คนแรกด้วยเป็นไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะเนาะเป็นใครก็น่าจะตื่นเต้นเพราะว่าคือเขาดังระดับโลกอะจริงๆแล้วอะค่ะแต่ว่าดีใจมากกว่าดีใจที่ได้ร่วมงานกันแล้วก็รู้สึกว่าเขาทำงาน
อืม
professional มากๆอะค่ะคืองานมันไหลลื่นมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเบลได้ร่วมงานกับผู้กำกับทั้ง6ประเทศ
อ่าฮะ โอ้โห
ก็คือเวลาที่เบลถ่ายเนี่ยก็จะมีไลฟ์แล้วก็มีผู้กำกับเกาหลีก็คือดูเบลไปด้วย
ครับ โอ้โห
อย่างเงี้ยค่ะ
นะ production แบบยิ่งใหญ่มากๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ร่วมงานกับอีมินโฮด้วยเลยนะฮะใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วปกติแล้วที่ Lazada นี่ชอบช็อปอะไรฮะคุณเบลล่า
โอ้โหที่จริงช็อปได้ทุกอย่างเบลก็ช็อปไปหมดเลยนะคะตั้งแต่เสื้อผ้ามีแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์อะไรแบบอะไรที่นึกออกก็คือ
อ่าฮะ
search ใน Lazada แล้วก็ซื้อ
คือมีอยู่ในนั้นหมด
ใช่ค่ะมีครบจริงๆค่ะอีกหน่อยเบลว่า
อ่าฮะ แล้ว
Lazada น่าจะมีรถยนต์ค่ะ
<laughs> ครบทุกอย่างเลยจริงๆใช่ไหมฮะอยากถามถึงความประทับใจประทับใจอะไรบ้างหรือว่าประทับใจอะไรที่สุดครับเวลาช็อปบน
ใช่ค่ะ
Lazada ครับ
คือเบลรู้สึกว่าการช้อปปิ้งใน Lazada ให้ความสะดวก คือเราแค่กดเข้าแอปแล้วเราก็เลือกเลือกเลือกแล้วก็กดจ่ายเงินแค่เนี้ยคือมันเสร็จเลยอ่ะมันง่ายมากแล้วก็
อ่าฮะ
ของเนี่ยก็คือมาส่งถึงบ้าน
อ่าฮะ
บริการหลังการขายก็ดีพนักงานที่มาส่งของให้เราก็สุภาพเวลาโทรมาแบบรบกวนสอบถามเส้นทางนิดนึงนะคะคือเขาแบบจะสุภาพมากๆเลยอะค่ะ
อ่าฮะ ครับ อือฮึอือฮึ
ค่ะและที่สำคัญก็คือไว้ใจได้เพราะว่าร้านค้าทุกร้านที่
ครับ
Lazada คัดมาเนี่ยคือมั่นใจได้ว่า เออเป็นของแท้แน่นอน
อ่าฮะ